ผมนายสุรชาติ อินทิกาครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเจาะเลือดบริเวณคอ เพื่อตรวจหาโรคแท้งติดต่อค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมี แอลกอฮอล์ สำลีค่ะ ถุงมือ แล้วก็เข็มเบอร์สิบแปด หลอดโมโนเวตค่ะ ผ้ากันเปื้อนค่ะ ตะแกรง อันนี้สติกเกอร์แล้วก็ปากกา เพื่อไว้ เขียนชื่อวัวค่ะ แล้วก็ถังขยะค่ะ จะมีขยะติดเชื้อกับขยะทั่วไป รองเท้าบูทค่ะ
เตรียมอุปกรณ์นะครับ ใส่ถุงมือครับ แล้วก็นำหลอดโมโนเวตครับ นี่ครับ แล้วก็เข็มเบอร์สิบแปด ก็ใส่ นำสำลีละ ชุบแอลกอฮอล์ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะบังคับวัวให้อยู่ในลักษณะที่สะดวกที่จะเจาะเลือดค่ะ
นำสำลีไปชุบแอลกอฮอล์แล้วเช็ดตรงคอ
ขั้นตอนต่อไปครับ คือกดบริเวณตรงเส้นเลือดครับ ใช้ข้างที่ไม่ถนัดกดครับ
ขั้นตอนต่อไปคือเจาะเลือดค่ะ ใช้สำลีแอลกอฮอล์ เช็ด เพื่อหยุดเลือด ค่ะ
กดเข็มนะครับ ทิ้งในถังขยะติดเชื้อ แล้วก็ปิดตาครับ แล้วก็หัก ตูด ไอ้ ติดเล่ครับ ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ รอตกตะกอน
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตวิธีการเจาะเลือดบริเวณคอเพื่อตรวจหาโรคทางติดต่อครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ หลอดเก็บเลือดแบบแยกเซรั่มครับ หรือโมโนเวท สำลี แอลกอฮอล์ครับ เข็มเบอร์สิบแปดครับ แล้วก็ ถุงมือครับ ผ้ากันเปื้อน ก็บูทครับ ตะแกรงเอาไว้ใส่เลือด
ขยะ
กระดาษเอสติกเกอร์กับปากกาครับ เอาไว้ติดเบอร์ ถังขยะครับ ถังขยะทั่วไปกับถังขยะติดเชื้อครับ ตอนมีดังนี้นะครับ
เตรียมเข็มฉีดยาครับ แล้วก็เตรียมสำลีแอลกอฮอล์
นี่ครับ บังคับโคให้อยู่ในท่าที่สะดวกในการปฏิบัติงานครับ ให้ ของโคออกมานอกซองมากที่สุดครับแล้วก็ และเอียงหัวให้ออกไปด้านใดด้านหนึ่งมากที่สุดครับ
ใช้มือกดบริเวณคอด้านล่าง เพื่อที่จะให้เส้นเลือดนูนขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ เส้นเลือดที่เราจะต้องเจาะ วางเข็มประมาณ สามสิบ องศาค่ะ ตามเส้นเลือด ตามแนวเส้นเลือดค่ะ ดูดเลือดให้ได้ประมาณ สิบซีซีนะคะ ใช้สำลีแอลกอฮอล์อุดไว้ห้ามเลือดนะคะ แล้วก็นำสำลีแอลกอฮอล์มาอุดเพื่อ ห้ามเลือดไว้ค่ะ
ปลดเข็มออกครับ และปิดจุก แล้วหักเข็มครับหักปลายเข็มครับ
แล้วก็ติดเลขตามที่เราไป เจาะมาค่ะ แล้วก็เขียนเลข เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็วาง
และจากการที่นักศึกษา ได้เรียนวิชาโรคและการสุขาภิบาล ผ่านนวัตกรรมอันใหม่นี้แล้ว นักศึกษารู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ หลังจากได้เรียนวิชาโรคและการสุขาภิบาลโดยใช้นวัตกรรมใหม่นี้แล้วนะคะ ทำให้ง่ายต่อการเรียนเนื่องจากมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างชัดเจนค่ะ การใช้ สื่อและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เนื้อหาเข้ากับอาชีพในพื้นที่ที่เลี้ยงโคเป็นส่วนใหญ่ มีการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมค่ะ ค่ะ บ้านดิฉันนะคะ มีฟาร์มโคนมเป็นของตัวเองค่ะ สามารถนำวิชาเรื่องโรคและการสุขาภิบาลโดยใช้นวัตกรรมใหม่นี้ไปใช้โดยการให้ยาสัตว์เข้าใต้ผิวหนัง และกล้ามเนื้อและก็เข้าเส้นเลือดค่ะ
อาจารย์ได้คัดเลือกให้เป็นตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรม บริการชุมชนกับปศุสัตว์อำเภอพัฒนานิคมค่ะ เอ่อเจาะเลือดเพื่อตรวจโรคแท้งติดต่อ ฉีดยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิ ทำวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยค่ะ และวัคซีน lumpy skin ค่ะ ติดเบอร์หู ให้กับโค หนึ่งพันสองร้อย ตัวค่ะ โดยมีนักศึกษาร่วมกันทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ
สำหรับผมนะครับบ้านที่ไม่มีฟาร์มนะครับ การเรียนการสอนแบบปฏิบัติจริงนะครับทำให้เกิดความมั่นใจและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ และแนะนำเกษตรกรและผู้ที่อยาก รู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนครับ ขอบคุณครับ